จะมีโหมดไม่เยอะมากเท่าไหร่ก็จะมี M ก็คือเป็น manual เลยก็คือเราสามารถปรับได้ทั้ง F stop ทั้ง Speed Shutter ไปเลย ส่วน AV ก็คือปรับเฉพาะ F stop ก็คือ Aperture ก็คือเฉพาะรูรับแสง
พี่ก็มี
โหมดเนี้ยใช้สำหรับ งานที่ต้องการถ่าย เจาะจงเฉพาะส่วนเช่น เราอยากได้F stop ที่เท่านี้ตลอดทั้งงานเลยเราใช้โหมด AV ในการถ่ายเช่นสมมุติผมถ่ายงานแต่งงานหรืออะไรเงี้ยผมอยากได้ F ค่อนข้างกว้างก็คือประมาณ 1.4 1.8 เงี้ยผมก็จะตั้งไว้ที่นี้เลยแล้วก็ speed เนี่ยถึงบอกว่ามันอาจจะคลาดเคลื่อนได้อยู่ตลอดใช่ไหมมันจะมาจากทางแบบการคำนวณของกล้องไปเรียบร้อยแล้วใช่ไหมบางทีมันอาจจะน้อยเกินไป
เออ
ก็คือเราอาจจะต้องใช้แฟลชช่วยเพื่อในการหยุดภาพ หรือไม่อาจจะต้องใช้ในเรื่องของการเพิ่ม ISO ขึ้นไปเพื่อที่จะแบบเก็บภาพมันไว้ ส่วนอีกโหมดหนึ่งก็คือ TV ก็คือ เป็นโหมด
มีทีวีให้ดูตอนแรกเข้าใจผิดก็เปิดเอ๊ะทำไมไม่มีช่องสาม
มีทีวี มันไม่มีเสาอากาศถ้ามีเสาอากาศก็ดูได้
ก็เลยบอก ว่าจะมาถามอาจารย์ว่า
ไม่เกี่ยวกัน
ไม่กะจะไปศูนย์แคนนอนแล้วทำไมมันไม่มี
TV ก็คือเป็นโหมด Speed Shutter อันนี้ก็เหมาะสำหรับ ถ้าเป็นผมแรกๆผมใช้โหมดนี้เลยเพราะว่ามือแบบมือไม่นิ่งส่วนมากผมจะใช้ speed ที่ประมาณ 125 แล้วก็ให้ F ตามนั้นก็คือเวลาถ่ายเนี่ยเราอย่างน้อยเรามั่นใจแล้วว่า 125 เนี่ยเราถ่ายแล้วภาพออกมาคมชัดและนิ่งแน่นอน เช่นสมมุติเช่นอยากจะไปถ่ายงาน ประเพณีวิ่งควายอะไรอย่างเงี้ย <laughs> คืออันนี้ที่บอกคือ ก่อนที่เราจะไปทำอะไรหรือถ่ายอะไรเราต้องคิดแล้วว่าเฮ้ยวันนี้เราจะใช้โหมดอะไรดีเช่นสมมุติโอเควันนี้ไปงานทททดีกว่าประเพณีวิ่งควายปุ๊บไปที่โหมดนี้เลยแล้วปรับไปสัก1,000เพื่อเห็นควายสี่เท้าที่กำลังกระโจนโดยไม่ติดพื้นอะไรอย่างเงี้ยเราต้องเลือกโหมดก่อนนะฮะแล้วอีกโหมดนึงก็คือ P ก็คือ ทั่วไป อันนี้ปรับตามเรื่องของแสงเรื่องของ ความเร็วชัตเตอร์นี้คือกล้องจะปรับได้โดยของมันเองเลยนะครับแล้วก็ ส่วนประกอบต่างๆก็ไม่มีอะไรมีกล้องมีเลนส์มีอะไรอย่างนี้ครับแล้วก็ มีใครสงสัยเรื่อง AV TV อะไรไหม
ทีวีดูไม่ได้ น้องถามทีวีถ่ายอะไรก็บอกว่าไว้ถ่ายวิ่งควาย
TV ไปเลือกโหมดที่ต้องการให้ speed แบบใช้ speed shutter
มาไม่ทัน
ใช้ speed shutter ในการถ่ายรูปบางที อาจจะใช้ หนึ่งอย่างถ่าย1วิก็ได้ แล้วเราสมมติในงานปาร์ตี้หรืองานแบบว่าสังสรรค์อะไรอย่างเงี้ยนะ
เดี๋ยวเขาบอกว่าเราชี้เลย
ขยับหน้าหรืออะไรเงี้ย
เราเลือกที่จะถ่ายโอเคเราเลือกไปที่ชัตเตอร์ ทีวีเสร็จแล้วเราเลือกที่ประมาณ1วิอย่างเงี้ยแล้วเราใช้แฟลชช่วยนะยิงปุ๊บจับภาพที่นี้ปุ๊บแล้วเสร็จแล้วเราวาดแสงอ่ะคือใช้แสงในงานวาด
ทีวี
ภาพมันก็จะแบบโอเคภาพนิว
จะมีเป็นเส้นๆ
มันจะมีเส้นๆคือแล้วแต่จะใช้แบบ
ลากรามเหรอ
ใช้เทคนิคอะไรคือแบบผมอาจจะค่อนข้างให้ความสำคัญกับพวก องค์ประกอบกับการถ่ายรูปมากกว่าแบบ พวกเทคนิคพวกอะไรอย่างเงี้ยด้วยซ้ำเพราะว่า ผมเองแบบอาจจะเรียนเรื่องเทคนิค <laughs> พวกอะไรอย่างเงี้ยมาไม่ค่อยเยอะแต่ส่วนมากจะเรียนเรื่องนี้เพราะว่าคนที่ดูรูปแล้วเขาเห็นรูปแล้วเขาไม่ได้ดูอะไรเลยเขาดูแค่ว่าเอ้ยรูปนี้เขามีความสุขในการที่เขาดูนะ รูปนี้ให้อะไรกับเขาอะไรอย่างเงี้ยครับ
ให้ข้อคิดนะ
ในข้อคิด
ให้
ได้อย่าง
รูปเมื่อกี้รูป
องค์ประ นะ กฎ3ส่วนเนี่ยจริงๆแล้วมันเป็นกฎที่เขา ตั้ง จะเรียกว่ามันเป็นกฎที่แบบว่า เป็นส่งผลทางด้านแบบการมองเห็นก็คือ จุดตำแหน่งที่วางภาพคือถ้าสังเกตจากชีวิตประจำวันนะเราอาจจะแบบไม่ค่อยได้มองตรงเท่าไหร่สิ่งที่เราสนใจอาจจะอยู่แค่ด้านข้างแค่นั้นคือแบบ สิ่ง จากการที่รับภาพมานะครับเราไม่ได้ ให้ความสำคัญกับตรงกลางมากเพราะว่ามันจะแบนแล้วมันจะไม่นิ่ง มันจะนิ่งเกินไปอันนี้คือการแบ่งรูปให้เป็น3ส่วนเท่าๆกันทั้งแนวตั้งแนวนอนเนี่ยแล้วความสนใจจะอยู่ที่ประมาณ จุด4จุดเนี้ยครับ เพราะว่าจริงๆแล้วภาพถ่ายถ้าให้เห็นทั้งหมดอ่ะมันก็จะดูเต็มแล้วก็ไม่มีเรื่องราวไม่มีเนื้อหาอะไรเลยแต่ เห็นรูปไหมครับ
เห็นค่ะ เห็นค่ะ
แล้วรู้สึกว่าอ่ะ ตัว3ส่วนส่วนมากจะใช้เนี่ย <coughs> เพราะว่าจะต้องการเล่าเรื่อง อย่างผมเองผมถ่ายผมใช้วิธีนี้ตลอดเลย <laughs> รู้สึกว่า คนที่แบบมองแล้วคนที่ดูแล้วเนี่ย พอมันมีเนื้อหาเสร็จแล้วมันมีตัวหลักเสร็จแล้วเนี่ยมันสามารถเล่าเรื่องข้างหลังได้อีก คือมันมีสเปซให้กับภาพได้ครับ
ให้ดูที่
อันนี้อาจจะดูแบบว่า สองคนอ่ะมันอาจจะ ให้ความเท่ากันจริงๆแต่ที่สุดแล้ว คนนี้เป็นตัวเล่าเรื่องที่จะบอกเรื่องนี้นึกออกปะ
อืม
แล้วดูถ้าดูเลยจะดูเห็นเลยว่าแบบเขาแบ่งรูปได้ดีมากอันนี้เป็นช่างภาพ
อืม
ที่อเมริกาถ่าย portrait อย่างเดียวเลย อย่างภาพเนี่ยพอ <coughs> เราถ่ายอ่ะ เราใช้แบบ ความพอดี เข้าช่วยด้วยเช่นอันนี้ที่บอกว่าอาจจะดูกลางภาพไปจริงเห็นไหมบุคคลที่คนเนี้ยที่ยืนอยู่แต่ว่าด้วยรถคันนี้
อืม
มันสามารถช่วยดึงคนนี้ความสนใจจากคนนี้ไว้ที่นี้
อืม
แล้วองค์ประกอบที่สำคัญในการดูภาพหรือการถ่ายภาพมาถ้าเกิด subject มี3ชิ้นเนี่ย การดูภาพของเราอ่ะเราจะมองปุ๊บปุ๊บเป็นสามเหลี่ยม คือการมองภาพของเราอ่ะเราจะให้ความสำคัญประมาณ3จุดที่จะดูแล้วมันจะวิ่งภาพนี้จะดูเคลื่อนไหวภาพนี้จะดูว่าเอ้ยมันมีเนื้อหาในการเล่าเรื่องอยู่ตลอดเวลาเลย นะครับเราจะดู อันนี้ เห็นไหมอันนี้อาจจะถ้าเป็นผมอ่ะเขาเรียกว่ากลางภาพเหมือนกันแหละ แต่ว่าด้วยแบบ ด้วยพระอาทิตย์ด้วยเต็นท์ด้วยเงี้ย มันจะดูว่าแบบ ทุกอย่างมันจะวิ่งแบบปุ๊บดูเล่าเรื่องไปเรื่อยๆเนี่ยฮะ มืดๆไหม แต่จอมันสว่างกว่า
ขอบ
นี่ความ balance อยู่ที่อ่ะตัวผู้หญิงคนนี้เห็นไหม คือถ้าเป็นปกติแล้ว บางคนอาจจะแบบ ถ่าย crop ไปเลยหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่เนี้ยเขาเน้นการเล่าเรื่องที่แบบเฮ้ยนี่นะมีแบบ มีรายละเอียดข้างหลังด้วยอะไรอย่างเงี้ย ว่าโอเคในรูปมีเนื้อหาหลายอย่างมากแต่จริงๆแล้วภาพนี้อ่ะมุ่งสนใจไปที่นี่แล้วรายละเอียดส่งทอดมาจาก ขาปุ๊บ
เยี่ยม ศิลปะ ชอบมากศิลปะมากอาร์ตมาก
คือ จริงๆแล้วสำคัญมากว่าองค์ประกอบต่างๆมันรวมกันได้แบบ ถ้าไอหมาตัวนี้มันเอาขาวางไว้กับที่มันก็อาจจะเป็นภาพที่โอเคธรรมดาเกินไปแต่ หมาวันนั้นปุ๊บมาที่ตะปบที่รูปมันคือมันส่งความหมายหลายๆอย่างให้กับคนดูได้เนี่ย
อาจเป็นตัวผู้หรือเปล่าครับ มันอาจจะกำลังแสดงอำนาจอะไรบางอย่าง
เออเฮ้ยมันจะแหยมอะไรเนี่ย
นั่นแหละเห็นไหมว่าเขา
เออความหมาย
มันจะวิ่งหมดเลยเป็นฟืบฟืบอย่างเงี้ยครับ อันนี้คือความสมดุล อันนี้ก็ข้อสอบกันนะ ข้อแรกคือโจทย์สามส่วนนะฮะที่การวางองค์ประกอบของภาพในการที่สมมุติเราจะออกไปถ่ายอย่างเงี้ย เรามองแล้วปุ๊บ โอเค อย่างผมจะถ่ายห้องเนี้ย ผมเห็นแล้ว โอเค ผมวาง ผมคิดก่อน เอาอะไรเป็นหลัก พอคิดได้หลักเสร็จแล้ว โอเค แล้วเราจะเล่าเรื่องทั้งห้องนี้ได้ยังไง เราก็ต้องเก็บปุ๊บ แล้วเราวางองค์ประกอบปั๊บ ผมจะเก็บทีโมทีเป็นหลักอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ชื่อทีโมที
สุดยอด
ก็คืออยากให้แบบว่าบางทีเราคิดก่อนที่เราจะถ่ายเนี่ย ผมเชื่อว่าแบบเราจะได้แบบรูปที่มีเรื่องราวมีเนื้อหาอะไรมากขึ้นแน่นอนครับ